วิต ปล่อยได้พี่ไฝ
ขอให้เธอและฉันคู่
คุณพี่เรืองเล็ก
ลองยัง Lay's Stax ไซส์ใหม่ อืม เข้มข้น เต็มรส sour cream เปิดฝา เปิดความอร่อยจุใจได้ทุกที่ ไซส์เนี้ย love เลย
Sliding strong, wow. Turn around and stick it up, wow, wow. Fine, fine specimen, wow. Drop it down now, pick it up, wow, wow. Wow, wow. Drop it down now, pick it up, wow, wow. Wow. Let's go, let's go, let's go. Wow, wow. Wow, wow. Drop it down now, pick it up, wow, wow. Wow, wow. Wow.
ขอให้การงานรุ่งเรือง สาธุ
ขอสิ่งดีๆแล้วอย่าลืมเติมสิ่งดีๆด้วยดีน่ากาบ้า มีวิตามิน บี สิบสอง สูง และมีกาบ้า ยินดีด้วย คุณได้เลื่อนขั้นเป็นรองประธานบริษัท ดีน่า ประโยชน์ดีๆ มีให้ทุกสูตร
เรื่องสีผมแจ็คกี้ไว้ใจมืออาชีพ ใหม่ Schwarzkopf Natural and Easy แชมพูปิดผมขาว ช่วยบำรุงด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ ติดทนนาน สิบแปด สัปดาห์ ช่วยบำรุงครบ จบในซอง วันนี้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น และร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ
เนสกาแฟซองม่วง น้ำตาลน้อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อร่อยมาก อยู่นี่นะ
วิกโซลสะอาดนาน เพราะมีสารเคลือบช่วยกันคราบต่อเนื่อง วิกโซลสะอาดนาน สบายแรง
ให้ความเหนือระดับขับเคลื่อนคุณไปให้ไกลยิ่งกว่า Toyota Fortuner Signature of Excellence
เป็นเจ้าของ Fortuner เลือกรับข้อเสนอพิเศษ วันนี้ถึง สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ข่าวสามมิติคืนนี้ติดตามเบื้องหลังคำสั่งย้ายอธิบดี ดี เอส ไอ หลังเข้าค้นห้างแมคโครเพียงวันเดียว รัฐมนตรีต่างประเทศเดินทางถึงอิสราเอลได้พบกับตัวประกันชาวไทย สิบเจ็ด คนที่ได้รับการปล่อยตัวแล้ว ติดตามแนวทางของรัฐบาลหลังประกาศแก้หนี้นอกระบบเป็นวาระแห่งชาติ
สเปรย์แก้ไอตาตะขาบห้าตัวช่วยบรรเทาอาการไอละลายเสมหะชุ่มคอ
วันนี้พอแค่นี้นะ กำลังรีบไปค่ะ
เบลล่าสคริปต์ใหม่
แบรนด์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 
มาดื่มแบรนด์
ผมมีอะไรจะให้ แถแดน
ใหม่เบนโตะรสซอสโคชูจังและรสซอสเผ็ดเกาหลีเบนโตะอร่อยเด็ดเผ็ดให้โลกจำ
ยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิลหอมเย็นสดชื่นช่วยลดกลิ่นปากพิเศษช่วงแนะนำซื้อขนาด เจ็ดสิบ กรัมแถมฟรีในกล่องขนาด สิบห้า กรัมหรือซื้อขนาด สามสิบ กรัมแถมฟรีในกล่องขนาด ห้ากรัมวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดูแลช่องปากใช้นิดเดียวยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิล
เครื่องออกแล้วเร็ว
แป๊บเดียว
ไม่ต้องรอแล้ว ไปเลย เที่ยวหน้าเนาะ
ส่วนรวมพี่ แอร์เอเชียอยากให้คนไทยใส่ใจเรื่องเวลา
ชีวิตง่ายด้วย Carrier X Inverter Plus สั่งงานได้ทุกที่ผ่านมือถือ ไม่ต้องใช้รีโมท ทั้งฟอกฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และทุกฟังก์ชันสุดล้ำ Carrier X Inverter Plus Plus อีกนิด ชีวิตง่ายขึ้นอีกเยอะ
Carrier.
พรหมลิขิตเจ้าเอ๋ยถ้าเราเกิดเป็นคู่กัน
สนับสนุนโดย น้ำมันพืชเกสร น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง